ยังไม่เป็นวัยทองทำไมน้องสาวแห้ง หลายๆ คนเพิ่งเข้า 30-40 กว่าๆ ยังไม่ถึงช่วงวัยทองเลยค่ะ แต่มีภาวะช่องคลอดแห้ง แสบ ร้อน เจ็บ โดยเฉพาะระหว่างมีเพศสัมพันธ์เกิดจากอะไรเฟิร์นจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ภาวะช่องคลอดแห้งเกิดเมื่อน้ำหล่อลื่นน้อยลง ส่งผลให้ช่องคลอดแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้น เมื่อมีเพศสัมพันธ์จึงเกิดอาการเจ็บ แสบ ร้อน เพราะมีการเสียดสีค่ะ หากเกิดขึ้นบ่อยจะเป็นสาเหตุหลักทำให้มดลูกอักเสบ ติดเชื้อในช่องคลอด ตกขาวผิดปกติ รวมถึงมีเลือดออกในช่องคลอด และมีอาการปวดหน่วงตามมาค่ะ ช่องคลอดแห้งมีสาเหตุมาจากการลดระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน บริเวณเยื่อบุช่องคลอดและผนังมดลูก มักจะเกิดกับผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะสามารถพบได้กับผู้หญิงทุกวัยที่มีภาวะขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ช่องคลอดแห้งนอกจากจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพต่อผู้หญิงเราแล้ว ปัญหาใหญ่ที่ตามมาก็คือปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ เนื่องจากความเจ็บแสบทำให้ผู้หญิงกลัวและปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ หากทิ้งไว้นานนอกจากจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพแล้ว ยังส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักด้วยนะคะ ก่อนที่ปัญหาจะลุกลาม เฟิร์นมีวิธีดูแลรักษาช่องคลอดแห้งง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ใช้มอยเจอไรเซอร์เป็นสารให้ความชุ่มชื้น เพื่อเคลือบปกป้องบริเวณผิวช่องคลอดให้มีความชุ่มชื้นค่ะ โดยใช้ทุกๆ 2-3 วัน แต่ต้องเป็นมอยเจอไรเซอร์สำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะคะ ค่า pH จะได้ไม่รบกวนความสมดุลปกติในช่องคลอดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ใช้การเลเซอร์ค่ะ เพื่อรักษาแบบฟื้นฟู กระตุ้นการผลิตและจัดเรียงเส้นใยคอลลาเจน ให้เพิ่มปริมาณสารคัดหลั่ง ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ และต้องทำเพื่อกระตุ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ รับประทานฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ใช้ในการรักษาและปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงที่เข้าสู่ภาวะวัยทองค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ได้จากการสังเคราะห์ให้มีฤทธิ์ใกล้เคียงกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย ข้อที่ 4 ค่ะ ทานพืชผักสมุนไพรที่มีไฟโตเอสโตรเจน มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย แต่ได้จากพืชค่ะ สามารถทดแทนได้เหมือนกัน อาหารดังกล่าวได้แก่ ถั่วเหลือง องุ่น สตรอเบอรี่ พรุน ตังกุย เห็นไหมคะ ปัญหาช่องคลอดแห้ง เจ็บแสบระหว่างมีเพศสัมพันธ์แก้ได้ง่ายๆ เมื่อเข้าใจค่ะสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเกี่ยวกับการดูแลปัญหาภายในของผู้หญิงเพียงพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ พิมพ์คำว่าขอคำแนะนำค่ะเฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามสาระการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ